พิสูจน์คอลลาเจนโมเลกุลเล็กมาแรงในกระแส MATELL นำเข้าจากญี่ปุ่นเผยผิวใสลดริ้วรอยผิวกระชับแถมราคาถูกมากแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่าดูในรีวิวนี้นะคะถ้าพูดถึงคอลลาเจนเนี่ยไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ยังเป็นอาหารเสริมที่อยู่ในกระแสตลอดนะคุณผู้ผลิตหลายเจ้าเนี่ยก็เริ่มที่จะผลิตคอลลาเจนออกมาเยอะขึ้นคอลลาเจนที่เรารู้จักกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคอลลาเจนที่มาจากญี่ปุ่นเนาะเพราะด้วยกรรมวิธีต่างๆที่ทำให้คอลลาเจนค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยค่ะเลยทำให้เป็นประเทศแรกๆนะที่คนให้การยอมรับโดยทั่วไปถ้าเป็นคอลลาเจนที่ใช้นวัตกรรมส่วนใหญ่ราคาจะค่อนข้างแรงนะคุณวันนี้หม่องก็เลยจะมารีวิวคอลลาเจนที่ใช้นวัตกรรมจาก Wellnex ของประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งราคาก็ไม่ได้แรงเกินไปด้วยก็จะเป็น MATELL คอลลาเจนนะคะคุณเขามีด้วยกันสองสูตรนะเป็นไดเพปไทด์แล้วก็สีชมพูเนี่ยจะเป็นไดเพปไทด์ผสมกับไตรเพปไทด์มาดูที่สูตรแรกกันก่อนนะคะซึ่งเป็นสูตร MATELL คอลลาเจนไดเพปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ตามชื่อเขาเลยคุณคุณเป็นสูตรคอลลาเจนไดเพปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือในเนี้ยเป็นไดเพปไทด์ทั้งหมดเลยนะคะเขาใช้เทคโนโลยีเฉพาะที่มีการจดสิทธิบัตรจากประเทศญี่ปุ่นนะคะอย่างที่คุณรู้นะคะว่าถ้าเป็นคอลลาเจนไดเพปไทด์เนี่ยก็จะค่อนข้างดูดซึมได้เร็วนะแล้วก็โครงสร้างการเรียงตัวของกรดอะมิโนที่อยู่ในสูตรไดเพปไทด์นี้ค่ะจะเป็นโพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนแล้วก็ไฮดรอกซีโพลีนต่อกับไกลซีนเรียกง่ายๆว่าตรงเข้าสู่เซลล์เป้าหมายได้เร็วหรือว่า target booster หรือว่าจะเรียก direct into cell ก็ได้นะอย่างที่บอกนะคะว่าจุดเด่นก็คือเป็นคอลลาเจนไดเพปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางแบรนด์บอกเป็นไดเพปไทด์ก็จริงแต่ก็ยังผสมมานะคะสูตรเนี้ยขนาดคอลลาเจนอยู่ที่สองร้อยดาลตันเองเล็กมากๆเลยนอกจากจะเล็กแล้วการเรียงตัวของกรดอะมิโนโพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนแล้วก็ไฮดรอกซีโพลีนต่อกับไกลซีนเนี่ยค่ะก็มีผลในการดูดซึมคือทำให้สามารถดูดซึมได้ไวร่างกายก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เร็วนะคะเขามีงานวิจัยค่ะทดสอบการทำงานของคอลลาเจนไดเพปไทด์ชนิดโพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนนะคะอันนี้ทำในเซลล์เพาะเลี้ยงของมนุษย์นะคะว่าสามารถที่จะสังเคราะห์การเพิ่มจำนวนเซลล์ไฟโบรบลาสต์หรือว่ากรดไฮยาลูโรนิกได้หรือไม่พบว่าหลังจากที่ผ่านไปค่ะเซลล์ไฟโบรบลาสต์ของผิวหนังมนุษย์ที่ได้ทำการเพาะเลี้ยงด้วยกรดอะมิโนที่ชื่อว่าโพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนเนี่ยค่ะเซลล์มีจำนวนเพิ่มขึ้นส่งผลให้ผิวเนี่ยสามารถสังเคราะห์คอลลาเจนได้ดีขึ้นและนอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ช่วยผิวชุ่มชื้นแต่งตึงขึ้นได้ด้วยค่ะคุณนอกจากนี้เขายังมีการทดสอบคอลลาเจนไดเพปไทด์ที่ใช้นวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะอันนี้ทดสอบกับอาสาสมัครหญิง ห้าสิบสี่ คนที่มีอายุระหว่าง สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปีก็เป็นวัยกลางคนที่เริ่มมีปัญหาผิวมีริ้วรอยเนาะให้ทานคอลลาเจน ห้า กรัมต่อวันนาน แปด สัปดาห์นะคะพบว่าผิวของอาสาสมัครเนี่ยเรียบเนียนขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะประหยัดงบลงไปอีกนะอยากได้เรื่องผิวเหมือนกันนะคะก็จะแนะนำเป็นสูตรสีชมพูค่ะ MATELL คอลลาเจนไตรเพปไทด์ plus กับไดเพปไทด์นะคะสูตรสีทองคือคอลลาเจนไดเพปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นคอลลาเจนไดเพปไทด์ผสมกับคอลลาเจนไตรเพปไทด์สามารถที่จะเข้ามาช่วยเรื่องผิวลดริ้วรอยได้เหมือนกันนะคะโดยที่ขนาดคอลลาเจนเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ดาลตันซึ่งก็ไม่ใหญ่นะอันนี้ก็เล็กแล้วนะแต่แค่จะใหญ่กว่าสูตรสีทองซึ่งสูตรสีทองเนี่ยเขาสองร้อยดาลตันก็ยังถือว่าเล็กแล้วก็ดูดซึมได้เร็วอยู่ไดเพปไทด์ก็จะเหมือนกับสูตรสีทองที่หมองพูดไปแล้วส่วนคอลลาเจนไตรเพปไทด์เนี่ยก็มีงานวิจัยนะคะว่าคอลลาเจนไตรเพปไทด์ที่มีการเรียงตัวของกรดอะมิโนก็คือไกลซีนต่อกับโพลีนแล้วก็ต่อกับไฮดรอกซีโพลีนแล้วก็โพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนเนี่ยค่ะพบว่าสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ในปริมาณที่สูงนะการทดลองนี้เป็นการทดลองในหนูนะคะคือหนูทานเข้าไปแค่ สิบห้า ห้าถึงหกสิบ นาทีเนี่ยก็สามารถตรวจพบคอลลาเจนแล้วสำหรับบองเนี่ยก็เลยมองว่าคอลลาเจนไตรเพปไทด์ก็ยังถือว่าถูกดูดซึมได้เร็วอยู่นะส่วนคอลลาเจนไดเพปไทด์สำหรับสูตรสีชมพูเนี่ยค่ะมองคิดว่าเขาใส่มาเพื่อที่จะเสริมฤทธิ์กับคอลลาเจนไตรเพปไทด์นั่นแหละคอลลาเจนไตรเพปไทด์และไดเพปไทด์เนี่ยนอกจากจะไปช่วยเรื่องผิวแล้วนะคะยังมีการทดลองให้อาสาสมัครทานคอลลาเจนห้ากรัมต่อวันนะคุณคุณนานสิบสามสัปดาห์พบว่าปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อมแล้วก็กระดูกอ่อนเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยคือทั้งสองสูตรเนี้ยเขาก็จะเป็นผงสีขาวๆนะคุณเดี๋ยวหมองชงให้ดูก็ใช้ชงกับน้ำเปล่าหนึ่งแก้วเลย อันนี้เป็นสูตรไดเพปไทด์นะคะละลายง่ายมากนะคะเนี่ยละลายละจะใส่ละ สำหรับรสชาติเนี่ยเขาจะมีติดกลิ่นคาวนิดนึงคือจะบอกว่าไม่คาวเลยคงจะไม่ใช่เพราะเขาเป็นคอลลาเจน pure ใครที่กังวลเรื่องกลิ่นค่ะก็ให้ไปผสมกับน้ำชากาแฟหรือน้ำผลไม้อะไรก็ได้ค่ะที่ชอบอันนี้สามารถที่จะทานวันละหนึ่งครั้งได้นะคะส่วนอันนี้จะเป็นสูตรสีชมพูนะคะเดี๋ยวชงให้ดู
Okay.
นี่สูตรสีชมพูนะคะ มองว่ากลิ่นรสชาติเนี่ยก็จะคล้ายกับสูตรสีทองเนอะแต่ว่าอันนี้หมองจะเจือจางน้ำเยอะกว่าเพราะฉะนั้นไม่คาวเลยถ้าคุณคุณกังวลเรื่องนี้จริงๆเนี่ยเพิ่มน้ำเยอะหน่อยก็ได้นะหรือว่าจะไปผสมกับชากาแฟแบบที่บอกก็ได้นะคะหมองแนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะจะเป็นตื่นนอนก่อนนอนหรือว่าระหว่างมื้ออาหารก็ได้นะคะเพื่อการดูดซึมที่ดีขึ้นนอกจากจะผสมในเครื่องดื่มแล้วอยากจะเอาไปผสมไปโรยกับอาหารอ่าเป็นโจ๊กใครกินสลัดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ได้เลยทั้งสองสูตรเลยไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลไม่มีคาร์โบไฮเดรตนะคะจะเรียกว่าเป็น
Okay.
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้คุณคุณคนไหนที่งบน้อยเนี่ยจะทานเป็นสีชมพูก็ได้นะหรือว่าจะทานสลับกันก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่งบเยอะหน่อยจริงๆผมก็แนะนำเป็นสูตรพรีเมียมก็คือสูตรสีทองสีส้มนี่แหละเพราะว่าเป็นคอลลาเจนไดเพปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะความขนาดเล็กนะคะร่างกายก็จะดูดซึมไปใช้งานได้ดีกว่า